จริงปะเนี่ย เสียง
ร้อนร้อนเหรอฮะ
เสียง <laughs> หรืออยากไปห้องน้ำก็ไม่รู้ตรงนี้นานมากแล้ว
แล้วออกไม่ได้ด้วย
เสียงดังๆให้กับพวกเขาอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ เฮ้ย ผมจะบอกแทนใจของทุกๆคนตรงนี้ นี่คือโชว์พิเศษมากๆที่เราก็ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นเต็มๆแบบนี้ถูกไหมฮะ
ครับ
พวกคุณตั้งใจซ้อมกันมาแบบจริงจังแน่นอนถูกป่ะ
ไม่ค่อยครับ
โห
อันแน่
อ๋อ จริงจังซ้อมจริงจังน้องๆก็คือบางคนแบบว่าไม่เคยเต้นเลย
จัง
อ่าฮะ
อย่างเช่นตั้งต้นอย่างเงี้ยฮะ
โอ้
เพลงคุณและคุณเมื่อกี้เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงนี้เลยนะ
แล้วต้นลุกมันบาปนะลูกโกหกอะ
แล้วมันมีหลักฐานชัดเจนด้วยไง
เออ แล้วเราเคยอยู่ออตยอนตอนกอนจีด้วยกันน่ะ
เออ
เออ นี่แต่ว่านี่เขาเรียนแจ๊สมา
นี
ปิมเหรอปิมเหร่อ
หนึ่งแทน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 ชื่อเฮ้ยไม่จริงไม่วันนั้น วันนั้นที่เต้นให้พี่ดูไม่ใช่แบบนี้
อันนี้ค่ายเพลงหรือค่ายตลกถามจริง ชอบ
อันนี้เขาแบบชุชุชุเลย
เหรอ บุ๊บบุ๊บบุ๊บปั๊บเลย
ส่วน ส่วนสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวรอดู
เอ
เ
มี skill เหมือน
อ
ออ
กัน
เขายังเขายังแบบครั้งแรกกันขึ้นมาบนเวทียัง
คือ
อ่าฮะ
ไม่ถนัดใช่ไหมยิ
นี่
แป๊บหนึ่ง
เอออันนี้เป็นเป็นการขึ้นเวทีครั้งแรกใช่ไหมครับ
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ครั้งแรกเลยครับ
เออ
เฮ้ย นี่ คือปิมปิมเต้นแทบตายเมื่อกี้
ครับ
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
เออ เออ อันนี้ขึ้นครั้งแรกนี่ก็ขึ้นครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ขึ้นครั้งแรกค่ะ
ครับ
จริงๆ ผมชอบความน่ารักของคุณสองคนมากเลยนะ เหมือนเป็นพี่เลี้ยงอะ
ครับ
ใช่
แล้วแล้วแบบเอาของมาขายอะ
เป็นพี่ใหญ่ครับ เป็นพี่ใหญ่
เป็นพี่ใหญ่
ใช่เดี๋ยว
เป็นพี่ใหญ่ของพวกเรา
อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตก็ต้องฝากน้องๆด้วยเพราะว่าน้องๆนะครับก็เข้ามาอ่า under OPENLABEL แล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานในภายภาคหน้าออกมานะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งบอกได้เลยว่าดีแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ดีนะฮะผมก็
มันต้องดีมันต้อง
นะครับ
มันต้องดีอยู่
ดี
เออมันต้อง
แล้ว
เออ
มันต้องดีเท่านั้นถ้าไม่ดีคือไม่ได้ดู
ดี อ่
อ่า
ถ้า
า
ไม่ยอม
ได้ดูก็คือดี
ถูก
ถ้าดีคือได้ดู
เออแล้วยังไงจบยัง
ถูก
ถ้าดูได้ถือว่าดี
ไง
อ่าพูดดีมาก
เออ
ขอบคุณครับ
เป็นไปเป็นกะลาสีเลยครับ
ตั้งต้น
ออกทะเลไปไกลเลย
ออกทะเล
ก็พี่อยากพายไปจะหาใจเธอไง
อ่า
ก็ยังวกกลับมาได้เก่งไหมล่ะ
ปิมปิมบอกฉันอยู่ทำไมตรงนี้
มาทำอะไรตรงนี้
อยู่ตรงนั้นไว้แหละ เดี๋ยวมันจะแกล้งเกินไปหนูอยู่ไว้ตรงนี้แหละ
เอางี้ เอางี้ ผมว่าเราเล่นเกมกันดีกว่านะครับ
เป็นไงล่ะ
ใช่ เอ้ย
แซวน้องเขาเยอะเป็นไงล่ะ
จริงๆเรามี
น้องเขาไม่ธรรมดา
จริง ๆ พวกเรามากันนะครับ แล้วก็มีของขวัญมาให้ชาวนครปฐมกับชาวที่คนที่มาถึงนครปฐมด้วย
ใช่
ชอบคำนี้มากชาคนที่มาถึงนครปฐม
เราเรียกไปรวมๆไปวันนี้เราอยู่นครปฐม
เพราะพวกคุณไม่ได้เตรียมมาแค่โชว์ เตรียมของรางวัลพิเศษมาด้วย
ใช่ครับ ใช่
ไอ้ยาแจกยังไงอะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมกัน
ครับผม
ใช่
โดยมีคำถามทั้งหมด 7คำถาม
โอเค
ครับ
นะเป็นคำถามเชิงปรัชญา
นี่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 โอ้โห
ปรัชญาต้องตอบเป็นหลักการนะครับ
อ่ะ ทุกคนฝากถือไว้นิดนึงได้ไหมฮะอ่าตั้งต้น
อันนี้อันนี้อันนี้ของคลาสสิกนะครับเนี่ย
อุ๊ย อันนี้น่ารักมาก
ร้านเสี่ยวไทหยาง
ของคลาสสิก
ขอพูดไว้ก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราขายไม่หมดแล้วเอามาให้นะ
ไม่คือเอางี้เผื่อหลายคนยังไม่รู้จักพวกเราในแบบซีรีส์เรื่องแรก เออ เราก็จะได้มีของเป็น
นี่
อันนี้
ที่
ไม่
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
ไม่ไม่ใช่ว่าเราขายไม่หมดแล้วเอามาให้นะเนี่ย ไม่ใช่คือจริงๆ มันเป็นสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาเมื่อกี้เลย
อ่า
อันนี้น้องภูมิใจ
อย่างนี้นี่เอง
เออ
ใจ
กับน้องหยางหยาง
พี่หยาง น้องยังหยาง
ย้อนเวลาสมัยหนุ่มๆนะพี่ออฟโรด
เออ ไออย่างน่ารักเกิน
มีหนุ่ม
สมัยหนุ่มๆนะเนี่ย
หนุ่มๆเลยเหรอ
เออ
แค่เขาเอาหน้าม้าลงก็น่ารักแล้ว
ๆตั้งต้น ตอนนี้อย่าเพิ่งส่งอะไรไป เขาตบกลับมาได้หมด
จริง
เดี๋ยวรอเวทีเรา
เดี๋ยว สำหรับคำถามแรกนะฮะ
อ่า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 
อ่า
ผมจะให้พี่เลือกนะครับ ผมคนนะฮะที่
อ่ะ ครับ
ทำตามสิ่งที่ผมบอกได้ไวที่สุด
ให้
เฮ้ย
พูดง่ายๆคือคุณให้ผมเป็นภาระหน้าที่ในการดูนั่นเอง
ถ้าผมพูดว่าปลาช่อนให้ชูนิ้วโป้ง
โอเคปลาช่อนนิ้วโป้ง
ถ้าผมพูดว่าปลาดุกให้ชูนิ้วชี้
นิ้วชี้คือปลาดุก
ปลาสวายให้ชูนิ้วก้อย
โอ้เกิดนิ้วกลางแล้วล่ะ
ผมจะพูดสามปลานี้โดยที่ไม่รู้ว่าผมจะพูดเมื่อไหร่
แล้วพี่ต้องจำให้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ปลาดุก
ดุกช่อน
ช่อนสวาย
สวาย โอเค
ผมจะเริ่มเล่าเลยนะวันนั้นผมมาเที่ยวที่นครปฐม
โอเค
ยังไงครับ
มีตลาดปลาอยู่มากมาย
เฮ้ย
ปลาแรกที่ไปดู
ก็คือ
คือปลาที่สวยดี
เฮ้ย
แต่ว่าไม่เคยคิดเลย
เออ
อ้าว
ว่าจะเจอปลาชื่อนี้
ชื่ออะไรอ่ะ
ปลาที่ชื่อว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ปลาไอ้มันมันดุกดิกมาก
อุ้ย ยังไม่ถูก
ใช่แต่ว่าปลาดุกอ่ะ
เออเฮ้ยโป้
เฮ้ย
โป้คนนี้คนนี้ คนนี้ถือมือถือ
คนคนเสื้อดำก็ไวเหมือนกันนะ
เออเออเออเอายืนไว้ยืน
แต่พี่เลือกพี่เลือก
สองคนยืนสองคนยืนสองคนยืนสองคน
โอ้โห
อ้าวไม่เป็นไรได้สองคนแล้วได้สองคนมาดีเลยแต่ไวจริงไวจริง
ยืน เออสองคนยืนไว้ก่อน
พี่พี่คนไหนนะฮะ
เสื้อดำกับกับกับมือถือ
เสื้อดำกับมือถืออ่าโอเคเดี๋ยวสองคนยืนก่อนนะฮะ
คนนี้ใช่ใช่ใช่ ยืนไว้ยืนไว้จะได้รู้เออ
ยืนไว้ คุณได้สองละคุณได้คนละรางวัลละ
คุณคุณไม่ต้องเล่นแล้วนะ คุณยืนเฉยๆผมจะได้จำได้
คำถามก็คือ
ทีมงานถ่ายรูปไว้
ชื่อจริงนามสกุลวันเกิดราศีแต่ละคนนี้มีอะไรบ้าง
โอ้โห
ทำไมแกไม่เอา GPA เกรดเฉลี่ยเขาด้วยเลยล่ะ
เอาเอาเอาด้วยไหมเอาเอาเกรดเฉลี่ย
เออเอาด้วยห้า
อันนี้คือไปกันใหญ่แล้ว พี่เขาบอกไม่น่าไม่น่าลุก
ชอบชอบ
เอาเอาเอาง่าย
ขึ้นมาเลย
ๆ ดีกว่า
อ่าง่ายๆ
เออปลาดุกไปแล้วตัวหนึ่ง ไปต่อไหม
ใน EP 7
เออ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น เสี่ยวไท่หยาง ตอนเปิดกิจการ อันนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ในใน
เอานิ้วโป้งเอานิ้วโป้งลงได้แล้ว
รู้แล้วใน
เอานิ้วโป้งลง
ได้ตอบเฉยๆ อุ้ยจริงๆ ผมใส่เสื้อมาอีเดโนมาเล่นนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูผมใส่มา ซื้อให้เลยใส่เสื้อไดโนมา ถูกต้อง ไม่แต่ว่าคนนั้นก็ได้เหมือนกัน คนนั้นก็ได้เหมือนกัน
คือง่ายมาก
คือไม่ได้ไปแอดอะไร ให้เลย
แล้วอ๋อคือแล้วนี้ด้วยไหม อันนี้ด้วย
เอ้ย อันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเซตใช่ป่ะ
อ๋อคู่กันเลย
เป็นเซตใช่ไหม
เป็นเซตนี่เลยครับ
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวท่านน้องน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
รับถึงไหม
คำถามนะฮะ น้องภูมิใจแต่งเป็นมาสคอตอะไรฮะ อะไรนะ ไหนทำท่ามาสคอตให้ดูหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะ
อันนั้นมันมีชุดไง
เอา อ่ะมอบให้เขาหน่อยเร็วม
เอามองให้เขาหน่อย
เราก็ตามน้ำไว้ซะด้วย
า แล้วอ่ามา
อ่าเป็นเซตเป็นเซต
อ๋อจริงๆคือจะให้ทีมงานมอบให้ใช่ปะอ๋อจริงๆจะให้ทีมงานมอบให้
แต่ถ้าส่งได้ส่งเลยถ้าส่งได้อ่าถ้าส่งได้ส่งเลย
ฝากส่งไปให้หน่อยได้ไหมฮะ
ขออนุญาตนะครับ
ฝากส่งเดี๋ยวเขาส่งอ้อมไปดูหน่อย EMS
หรือไม่มันก็อยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยเนาะเออสองคนละนะสองคนละ
อุ๊ย ทุกคนไม่ต้องซื้อของฝากให้ผมนะฮะ ไอเอาแค่ร้านตรงนั้นตำหนักทองอะไรก็ได้
ห่วงโต๊ะกังนั่นเหรอ สองรางวัลแล้ว
ใช่
อ่า
คำถามต่อไปลองถามบ้างไหม
เหลืออีกห้าเออ
จะ
ไม่แล้วน้องแบบอ้าวพี่จะโยนก็โยนเลย
มีคำถาม มีคำถามอะไรอยากถามบ้างไหมฮะ
เออมีคำถามง่ายๆ
เออ
อ่ะ
ตั้งต้นเป็นจังหวะของเราแล้ว โอกาสเรามาแล้วตั้งต้น
จริงตั้งต้นมา
โอเค ทุกคนในนี้ได้ดู Century of Love แล้วใช่ไหมครับ ผม FC มาก
เออ
EP แรกนอนให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลถามพยาบาลว่าเปิดช่องวันยังไง
เออ
อันนี้เราอยู่ช่องวันนะ
อะไรครับ
เราอยู่ช่องวันเราไม่รู้วิธีเปิดช่องวันได้ไง
เปิดเปิดทีวี เปิดทีวี
อ๋อไม่ถนัดปกติดูแต่ในแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ใช่แบบวันดี
นี่ขายของดีมาถูกทางแล้ว
หัวไวหัวไว
โอเค Century of Love ดีกว่าคำถามครับ
กับ
ครับ
ให้ยกมือหรือว่าให้ยังไงดี
ไม่รู้พี่ใช้วิธีการเลือกของพี่ได้แล้ว เลือกเองเลย
พูดง่ายๆว่า รอดแล้ว
ใช่
เอางี้ถามมาก่อน
เมื่อกี้ผมผมกับน้องออฟโรดรอดแล้ว
โอ้ย
อ่าพี่ช่วยพี่ช่วย
รอดกันสองคน
อย่าทิ้งน้อง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ใคร
อ่าไปคิดก่อนคิดคิดคิด
เดี๋ยวนะ Century of Love ใช่ป่ะหนึ่งสองสี่ใครมีเลขบัตรประชาชนในนั้นมีหนึ่งมีสองมีสี่ยกขึ้นมาเลยฮะ
นี่นี่
เอาไวสุดไม่รู้
ถ้าไวสุดคือคนนี้นะ
วันไหนเลขบัตรประชาชน
เสื้อปุยปุยๆคนนี้นะ
บัตรประชาชนบัตรประชาชน
เออเอามาโชว์อ่ะโชว์โชว์
บัตรประชาชนหนึ่งสองสี่
อ่ะ คนนี้เร็ว
หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
ดูเลยอ่ะ
ต้อง
ไม่มีสี่
ต้องเรียงป่ะ ต้องเรียงไหมต้องเรียงไหม
มีไหมเอาแบบเรียงกันเลยมีไหม
ต้องเรียงต้องเรียงต้องเรียง
มีเรียงอะไรไหมหนึ่งสองสี่อ่ะ
ต้องเรียงเหรอ ฝั่งซ้ายโอ้โห
หนึ่งสองสี่ เอาคนนี้เอามาโชว์เอามาโชว์
มีมีฝั่งโน้นมี
ต้องเรียงนะ
นั่นไง
ต้องเรียง
เอางี้
ชูมาสิคะ
เอางี้ มันเป็นเกมมันเกม
อ๋อไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น
อยากได้ไหมเดี๋ยวเปิดขายอีกรอบหนึ่งฉลาดปะ
หนึ่งสองสี่อาทีมงานเช็คหน่อย
โอ้ยทำ
หนึ่งสี่สองไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสองสี่อุ้ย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 
หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่
ไม่มี
ธนาคารอยู่ชั้นไหนวะ ธนาคารชั้นไหนวะ
ไม่ไม่ประกาศชื่อนะฮะคุณ
เออเออ
ไหนอะหนึ่งสองสี่
ไหนวะ
โกหกชัดๆ
ไหนอะหนึ่งสองสี่ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมีมีหุยเราปิด ปิดหน้าก่อน
เอออ่ะโอ้ไออันนี้สายตายาวแล้วล่ะ
เอาเป็นว่าเปิดท้ายลงท้ายด้วยหนึ่งสองสี่
อ่า
ถูกต้องเป๊ะๆอยู่ไหนฮะอยู่ไหน
หนึ่ง อยู่ไหนฮะ
มีมีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานมามารับรางวัลตรงข้างเวทีนะ
หนึ่งสองสี่คือ เก่งมากเลยทุกคน
อายุ
น่ารักอ่ะ
ชอบชอบชอบเดี๋ยวนะ ขึ้นบัตรน้องเขาก่อนนะ
มีคนหนึ่ง
อะไรนะคนไหน
อันนี้ให้กี่ให้กี่รางวัล
ฮะ
ให้กี่รางวัล
ก็ให้ทีให้ทีละสองเลยก็ได้
ก็ถ้ามีอีกก็ให้
อ่ะ
หรือทุกคนจะไปจดบัตรประชาชนใหม่แล้วมารับเลยก็ได้
ถ้ามี จดยังไงให้ได้หนึ่งสองสี่
อะไรนะหนึ่งสองสี่ใช่ไหม
นี่ไง
อ่านี่ไงออฟโรดเราก็สองข้างพอดี
อ่ะเดินมาข้างๆเวทีได้ไหมครับ
ได้ได้ไอ้ไอ้บัตรประชาชนไม่ยากเดินมายากกว่า
ใช่ หลังเลิกงานก็ได้ หลังเลิกงานก็ได้
อ๋อ พี่ต้องการเรียงกันใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
จริงๆ ไม่มีหรอกอยากโชว์รูป
ไม่เห็นเหมือนเลยแป๊บนึงนะ
บ้านะบ้านะ
มันไม่เหมือนมันต้องถอด
เฮ้ย
ไม่มี
พวกเขาทำเหมือนพวกเราไม่อยู่วันนี้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งสองห้าไม่เป็นไรนะครับ
เอาตรงปะเนี่ย
โอ้
ตรงไหม
แต่ศูนย์สองสี่ขนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกันดีกันอ่ะเดี๋ยวไม่ให้ใครดูจริงอย่าดูนะ อย่าดูอย่าดูหน้าอย่าดูหน้า
เออเออเออ
อย่าดูอย่าดูของเขาอย่าดูของเขานะอย่าดูอย่าดู
คืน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  แต่เมื่อกี้ตั้งต้นเหมือนจะถามคำถามของคุณเปล่าใช่ไหมเมื่อกี้คุณมีคำถามอะไรอยู่ป่ะ
ไปนะครับ
ผมจะถามอายุพี่ซานพอดีเลย
จากเรื่องเนี้ย อ๋อ
อ่า
เฮ้ยยู
ใจตรงกัน
เมื่อกี้คือแค่เลือกเฉยๆนะ
หรอ
เขาจะตอบคำถามยูก็ได้นะ ตอบไม่ได้ก็ให้เขากลับบ้านได้เลย
อุ้ย
กลับบ้านเลย
ได้แล้วแต่ความอำมหิตของใจยูแล้วกัน
มี เอ่อ
มี
ยังเหลืออีกกี่ชิ้นฮะ
มีอีก
อุ้ย
อีกสามชิ้นอ่ะฝั่งนู้นมีไหมมีอยาก
สามชิ้น
อ่ะมีคำถามมีคำถาม
อ่ะปริมมาปริมมา
อ่ายังไงยังไง
ยังไงยังไง
ในซีรีส์แรกพี่สองคนเขาทำธุรกิจอะไรร่วมกันคะ
ถ้ายกมือเลยนี่มันจะยาก
อ้าวแป๊บหนึ่งพูดขอจับหูก่อนจับหูก่อน
เออเออเอออ่ะอ่ะ
นับหนึ่งสองสามใครคนแรกได้ไปเลยค่ะ
อ่ะผมช่วยดูอ่ะ
อ่ะหนึ่งชื่อร้านหนึ่งสองสาม
ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้คนเนี้ยคนที่
ภูมาภูมาคนไหนเมื่อตะกี้
เล็บสีขาวอ่ะ ใช่เราอ่ะเล็บสีขาวใช่
วันหลังนะฮะ ขอเป็นเปิดหน้าหน้าจอข้างหลังแล้วเล่นคาหูดนะฮะ
จริง เออจริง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 ตอบว่า
จริง
ร้านสะดวกซื้อ
ชื่อร้านว่า
อ่า
อ่า ถูกต้องครับ
ขอรับข้างเวทีนะ
รับข้างเวที
ฝากทีมงานจำไว้ด้วยนะ
อุ้ยมีใครซับซับหน้าน้องภูมาเลยไหมฮะ
เอา ไอ้ยาภูมาเขาส่งมาขนาดนี้แล้วคำถามต้องมาหนึ่งคำถามแล้วจากภูมา
ภู ภูภูมาหนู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 ไปเอากระดาษทิชชู่พี่หน่อยนะซับเองซับเองซับเองหยิบ
ทำเองทำเองทำเองรับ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หยิบไปเองหยิบเอง พูดเอ้ยภูมาพูดก่อนว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงล่ะ พีทพีทกับมิมี่ยังอายเลย ยังเขินตามเลย
แล้วพวกเราก็ซับหน้ากันเองเลยมันไม่ช่วยเราซับหน้ากันเองอะ
แล้วทิชชู่มาจริง
ซับหน้ากันเองเลย
แล้วมาเป็นลังเลย พีทกับมิมี่คิดคำถามไว้นะแหมนี่บอกบอกซับกันเองซับกันเองแหม
เขาไม่มีเหงื่อ
ภูมาจังหวะคุณมาแล้ว คุณมีคำถามอะไรอยากถามแฟนๆไหม
มีคำถาม
เขาถามว่า
พี่ต้าห์อู๋กับพี่ออฟโรดมาจากรายการอะไรครับ
เออ
คำถามยากมากเลยภูมา
ผมผมขออนุญาตฝั่งนี้ได้เยอะแล้ว เราขอมุมนี้บ้างได้ไหมเอาให้โอกาสมุมนี้บ้าง
น้อยใจน้อยใจ
ยกเว้นสองคนหน้าตรงนี้ อ่ะเอามือลง
ใครอยากได้จริงๆอะอยากอยากเล่นแบบนี้ใครอยากได้แล้ววิ่งขึ้นไปชั้นสี่แล้วยกมือ
เอามือลง นะเหมือนแข่งแรลลี่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เออบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่าแหม เอาฝั่งนี้ใครอยากเล่นเอามือถือลงก่อนแป๊บนึง จะได้เห็นชัดๆคำถามคือเขามาจากรายการอะไร อ่า คนที่อยากตอบ คนที่อยากตอบ ชู I love you ขึ้นมาฮะ คนนี้เลยเร็วสุดเลย คนนี้เลย ชื่อว่า last icon ถูกไหมจ๊ะ ถูก จะรับจะรับตรงนี้หรือรับหลังเวทีอ่ามา รับตรงนี้เลยมาอ่าพี่ภูมาฮะ
โอ้โห
ก็ดันอยู่ใกล้อะเนาะ
ไอ้นี่เหลืออีก
เราเหลืออีกสองเราอยากได้ยินเสียงสาวๆบ้าง
เหลือ
พีชมีมี่
อ่าอ๋อ
จังหวะคุณมาแล้ว
ขอถามขอถาม
มิมี่กับ
เอ้ยเอาเอาเอา
ได้มามาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตฝั่งนี้บ้างดีกว่าครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี
เอาไป่
ได้ฝั่งนี้
ตั้งต้นเราน่ารักมาล่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพีชตั้งคำถาม
พีชพีช
พี่พีชมา
พีชเดินมาเลยลูกมา
โอ้
ฮะเออพีชไม่ต้องลงไปก็ได้ลูก
ตรงนี้แหละ
ดีนะบนนี้บนนี้ไม่มีแบบว่าหมูไม่งั้นเจอพีชสับสับสับอะเอ
อ่า อ่า
อ
คำถามว่าอะไรดีพีช
นางแบบ
EP สุดท้ายของ Century of Love on วันไหนคะ
โอ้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 เฮ้ยป้าป้ารู้หลายคนงั้นเอาเอามือลงก่อนนะเอามือลงก่อนนะ
อุ้ยอย่าเพิ่งตอบนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นแย่งคำตอบไป
เออเออเออเอามือลงก่อนนะ
ยกมือนะคะหนึ่งสองสาม
คนนี้ไวมาก ถูกปะมีนี่เห็นด้วยนะ
เท่านี้ เท่าไหร่อะคะแปด
บอกบอกเป็นวันของรัตนโกสินทร์ศกนะฮะ
เป็นรอสอเงี้ยเหรอ
เป็นรอสอนะครับ
ข้างขึ้นข้างแรม
ฮะ
ไม่ใช่คนไทยเป็นคนจริง
อ๋อไม่ใช่ไทย
อันนี้ก็คนจริง ๆ เหมือนกัน
ไต้หวัน
ไต้หวัน อ๋อ นี่แต่นี่เป็นคนใต้นะ อยู่นครศรี ตอบว่าแปด
แปด
ปาชื่อ
แปดแปดเดือนต้องบอกเดือนใช่ไหมเดือนเอาบอกเป็นภาษาจีนมา
ปาเย่ ปาเย่ปาห้าว
ปาเยปาห้า
แปลว่า
แปดเดือนแปด
แปดเดือนแปดถูกไหมมิมี่
ถูกต้องตุ้ย
ด้วย อ่ะ ส่งให้เลยนะ
ป้าเขาป้า
ครับป้า หมดยัง
ยังไม่หมดมีน้องมิมี่คนหนึ่ง
อ่า
เอ อ
Let's go
เออมิมี่ครับ
ค่ะ
อยากถามอะไรเป็นพิเศษไหมเอาง่ายๆเลย ง่ายๆเลย
ง่ายง่ายง่ายๆทั่วไปไม่ต้อง
เออ
Ask your question มิมี่
ตั้งต้น ช่วยมิมี่เร็ว
ต้นต้นใช่ไหม
เขิน
โอเค
เออ
คำถาม อะไรก็ได้นะคะ
เออ
ได้
แต่ว่ายูอยากให้คนยกมือก่อนหรือทำอะไรก่อนก็ได้นะ ผ่านกระบวนการเลือกก่อนแล้วค่อยถามพี่วันเนี้ยสนุก
เหมือนไปเกณฑ์ทหารยังไงไม่รู้
เวลาคนที่ผ่านกระบวนการเลือกมาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วพอตอบคำถามไม่ได้อะ
อันนี้ของรางวัลไม่เหมือนกับที่ผ่านมา
เฮ้ย
เอาพิเศษนะเพราะว่าลายเซ็นของคนที่ขึ้นเวทีของเราวันนี้ครบทุกคนเลย
ของรางวัลไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ใช่ มีลายเซ็นของพวกเรา
รวมถึง Open Level ด้วยอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
ใช่ครับผมแล้วก็
แสดงว่าต้องเป็นคำถามที่ยากมาก
ต้องยากมากๆ มีมีอ่ะกดดันน้องอีก
มัน
ค่าย Open Level ตอนนี้มีศิลปินกี่คนคุณรู้ปะเนี่ย
อันนี้คือคำถามค่ะ
รู้ครับ
อ่า
อ้าว
เราใจตรงกันมากเลยพี่
คำถามได้เลย
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
งั้นคำถามของมิมี่ก็คือ
คำถามนะคะ ใน Open Label นะคะมี
มีศิลปิน
member ทั้งหมด
Member
member ทั้งหมด
yes
กี่คนคะ แล้วก็แล้วก็ต้องบอก
กี่คนต้องบอกชื่อไหม
แอน
ชื่อด้วย
อ่า
เออ ขอคนมั่นใจจริง ๆ ขอคนมั่นใจจริงๆ
ทุก ผมว่าคนมั่นใจค่อนข้างเยอะ
นั่นน่ะสินะ
พี่ลองเลือกดูฮะ
เอามือลงได้ไหมเอามือลงได้ไหม
เราจะเลือกยังไงดี
ผมผมอยากให้มิมี่ลองลองมองแล้วกับเป็นเพื่อนพี่พันธ์แล้วกันว่าอยากให้คนไหนที่ยกมืออ่ะลองนะหนึ่งสองสาม
โหเนี่ย
มุมไหนดีมิมี่
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพูด ผมจะพูด เอาแบบนี้สนุกกว่าไม่เพราะว่าจะได้มีความเท่าเทียม
ยังไง เออ
เราอยู่ในโลกที่มันเบี้ยวเบี้ยวๆมาเยอะ
อ่าฮะ
อ่ะก็โลกมันไม่ใช่วงกลมอยู่แล้ว
เออไม่ยังไม่มีใครเถียงอะไรคุณเลย
อะไรนะโลกไม่ใช่วงกลมแล้วมันเป็นอะไร
ออฟโรด
ลีลี
โลกมันเป็นวงรีนะ
ไม่น่าเข้าไปยุ่งเลย
นึกว่าจะเล่นมุกซะหน่อย
ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลย
อ่ะพร้อมไหมฮะ ถ้าผมพูดคำว่า open ให้ยกมือ
อ่า
เพราะวันนั้นผมมาชอบไปกินโอเลี้ยง
เออยัง
แค่จะบอกว่าเดินไปเจอโอเลี้ยงโอยัวโอ้โหโอ้โห ดีจังเลย แต่ถามว่าโอเคไหม
โอ้ อืม
อะไรนะ
ยังยังยัง
แต่บางทีแบบเพ่นออกมาก็ยังไม่รู้เลยอ่ายังไม่จบเลยเออมันแยกกันหรอกกัน
เฮ้ย ยัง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 
โอ้โห บางทีอัพโหลด
ยังไง
บางทีเราหิวกันนะ แบบ ชาวชาวโออย่างพวกเราอ่ะ ก็แบบว่าหิวมาก
แป๊บนึงนะ ที่ตื่นเต้นไม่ใช่พวกแกหรอกกูเนี่ยตื่นเต้น
โอเพน
จะมองไม่ทันอ้า
เฮ้ย นี่มันอย่าไม่มั่นใจดิเราไม่มั่นใจอ่ะโอ้โหตาตาไว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอามือลงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
แล้วอ่ะ เอาใหม่แล้วเอาใหม่เลย
โอ
คือคนนี้เขายกไวจริงแต่เขาไม่มั่นใจแล้วเขาก็ได้ไปแล้วด้วย
้ เออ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 ให้เพื่อนนะ
โอ้โหสัญชา
ให้เพื่อนนะ
นี่เราที่ไหวตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะ
เออไปต่อไปต่อไปต่อ
ให้คนอื่นนะ ให้คนอื่นนะ
ไปต่อไปต่อ
เอางี้จับจับคนข้างๆไว้ คนนี้ไว คนนี้ไว คนนี้ไวจริง โอเพนอ้า
เสื้อขาวป่ะเสื้อขาวป่ะ
ใช่ใช่
เราได้ไปยังเราได้ของยังยัง ชอบมันยัง
อันนี้ไม่ได้โกหกด้วยสายตา
เออ อ่ะลองดู ผมว่าเขาจะตอบถูกไหมนะ
ใช่
มีสมาชิก members กี่คนครับแปดคนถูกไหมแปดคนอ้าว
แปดคน
ถูกปะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
มีใครบ้างฮะ
แปดคนใครบ้างเอามา
เอางี้เขาข้างหลังลุกตอบก็ได้ฮะ แล้วเราเอาของรางวัลให้เพื่อน
เออทำงานเป็นทีมอะเนาะเหมือนงานกลุ่มอะ
โอ้โห
อะ
งานกลุ่ม
ตั้งต้น โอโต๊ดโอเบภูมาถูกไหมมิมี่
อีกคนนึงเหลืออีกคนนึงอ๋อ
ครบแล้ว โอเบออกมาแล้วใช่ไหม
อ่า
ถือว่า จุ้ยถูกต้อง
ถูกต้องครับ โอ้ย
โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับเห็นบอกว่ารีบอ่ะ รีบไปปะไม่รีบไปเนาะ
หมดแล้วใช่ไหมของรางวัลของรางวัลเราหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วคือของรางวัล
ขอบ
ขอโทษด้วยครับคิดว่าเวลาหมด
อ่า
ชอบชอบจังหวะคนดีแล้วคนมาถูกแล้ว
วันนี้ วันนี้ถือว่าเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายรูปกันหน่อย
ใช่แล้วแล้ว
เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน
อนุสาวรีย์ฮะแฮ่อนุสรณ์พอ
ใช่ครับ
ขอโทษกลับหลัง.